สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา สาธิตการทำยาดองสมุนไพรกันนะคะ เราทำไปทั้งหมด 2 สูตรแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นขึ้นสูตรที่ 3 แล้วนะคะ เพราะว่า 2 สูตรนั้นก็คือได้หมดไปแล้วนะคะ แต่เรายังเก็บเป็นตัวอย่างไว้ค่ะ อันนี้สูตรแรกค่ะ ชื่อสูตรว่านเจ็ดเซียนนะคะ Herbal Medicine นะคะนี่สูตรนี้จะเก็บไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็เราทำตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ สูตรนี้สูตรว่านเจ็ดเซียนนี่เพื่อนทดลองไปแล้วนะคะ ที่มาดื่มกันก็ทดลองไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าจะกินข้าวดี แล้วก็คลายปวดเส้นเอ็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2นี่คือเป็น จากทางอีสานสูตรแรกลืมบอกไปจากทางเหนือนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สูตร 2นี่เป็นใต้ฟ้าสมุนไพรค่ะ สมุนไพรมาจาก มหาสารคามนะคะ สูตรนี้ ก็เก็บบรรจุไว้เป็นตัวอย่าง ไว้ทำต่อไปนะคะ อันนี้สูตรนี้ใครดื่มไปแล้วหลายคนแล้วนะคะ ก็ดื่มไปแล้วก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนเลยค่ะ15 นาทีหลับ <laughs> ก็เดี๋ยวสูตร 3เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณตัวยานะคะ ก็จาก พี่สปอร์ตไซคนหนึ่งนะคะ ก็เอามาให้ตัวยาชุดสูตรที่ 2 ไป เราก็ดองให้เขาไปเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขาค่ะ ส่วน สูตร 3นี่ก็ได้รับความสนับสนุนน้ำผึ้งจากพี่กัวซาอินดี้นะคะ พี่กัวซาก็เอาน้ำผึ้งป่ามาให้เรานะคะ ก็ต้นทุนในการดองก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ โลนึงก็ประมาณ 1,000 บาทค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เพื่อที่จะล้างโหลก่อนทำยานะคะ ค่ะเราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ เราต้องล้างโหลก่อนนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปเลยค่ะ ล้างโหลด้วยน้ำร้อนเลยนะคะ น้ำร้อนต้มเดือด ใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ ทำความสะอาด ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากเลย เปิดก๊อกให้น้ำออกนะคะหมด เราก็จะได้โหลสมุนไพร ที่ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะโหลสมุนไพรเราผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนี่สูตร 3นะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือไหของเรานี่เอง ห้ามโฆษณาสุรานะคะ นี่คือเป็นวอสก้าไทยค่ะหันกลับหลังก่อนนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นสมุนไพรเรานะคะนี่ค่ะ สองถาด อันนี้เป็นเราจะตั้งชื่อสูตรที่ 3ว่า สูตรมหกรรมสมุนไพรค่ะ เพราะว่าเราได้สมุนไพรมาจากงานมหกรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งป่าค่ะ แต่เราตวงไว้เป็นขวดเลย ก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณพี่โกซานะคะ คุณพี่โกซาหมอนวดเรานี่เองค่ะ เอามาฝากนะคะ เราก็จะใช้ประมาณครึ่งขวดค่ะ ครึ่งขวดเพื่อ เป็นน้ำผึ้งป่านะคะดองสูตร 3วันนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลองกันค่ะโหลนี่เราทำความสะอาดอย่างดีนะคะ ต้มร้อนๆล้างเรียบร้อยเลยเตรียมดองได้แล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันนี้เป็นน้ำร้อนกำลังเดือดๆนะคะ อันดับแรกเลยเราจะใส่กำลังช้างสารไปก่อนนะคะแต่เราจะล้างก่อนค่ะลวก สมุนไพรก่อนค่อยเอาลงนะคะ ใส่สมุนไพรใส่กำลังช้างสารต่อไปมากระทืบโลงค่ะ ลวกมากระทืบโลงก่อนนะคะ ให้เศษผงเศษอะไรมันออกก่อน ใส่มากระทืบโลงเลยค่ะ ต่อไปเป็นกำลังช้างเผือกค่ะ ใส่กำลังช้างเผือกลงไป ลวกผลลวกอะไรให้มันสะอาดก่อนนะคะ เรียบร้อย ต่อไปเป็นกำแพง7ชั้นค่ะกำแพง7ชั้น นี่นะคะกำแพง7ชั้น ต่อไปเป็นกำลังวัวเถลิง มี2ชิ้นนะคะ งานสมุนไพรจากนี้ต่อไปแส้ม้าทลายค่ะแส้ม้าทลาย มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนแส้ม้าเลยนะคะสมุนไพรตัวนี้ เราก็ลวกเอาฝุ่นเอาอะไรออกให้มันสะอาดนะคะผ่านการฆ่าเชื้อหน่อยหรือเราฆ่าเชื้อแล้วอย่างดี เรียบร้อยต่อไปเป็นเถาเอ็นอ่อนค่ะ เอาไปพร้อมกันเลยเถาเอ็นอ่อนกับเถาวันเปียงนะคะก็จะเป็นไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็ลวก ฆ่าเชื้อฝุ่นผงออก ให้เรียบร้อยใส่ไปเลยเถาวันเปียงเถาเอ็นอ่อน ของตัวนี้จะทำให้ กล้ามเนื้อของเราแบบเส้นเอ็นของเราจะหย่อนนะคะ หย่อนดี ไป ฟางแดงค่ะฟางแดง ช่วยในการบำรุงเลือดนะคะ ลวกก่อนเลยค่ะ สีแดงฟางแก่มาก ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปอีก2ตัวไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเกี่ยวกับ สมุนไพร2ตัวนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ ถ้าใครรู้ชื่อบอกมาหน่อยนะคะเนี่ยสมุนไพร2ตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน พยายามหาแล้วหาไม่เจอ ลักษณะนี้ใส่ลงไปเลยค่ะลวกเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นสมุนไพร คิดว่าเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับพวก รักษาภายในสตรีนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้สมุนไพรเราลวกแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อย ตัวนี้เป็น ใบอะไรไม่ทราบเหมือนกันค่ะเป็นสมุนไพร เราก็ลวกให้เรียบร้อยค่ะ ล้างด้วยการลวก ของสูตรอุดรนี้เขาจะมี ยาหอม108ด้วยนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปด้วย ยาหอม108ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะนี่ เรียบร้อย ไปเราใส่น้ำผึ้งเลยนะคะ เป็นน้ำผึ้งป่านะคะ ที่เอามาฝากนะคะ น้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งแท้เลยนะคะ อันนี้ ใส่ไปเลยค่ะ เราใส่ปริมาณขวดนี้ค่ะ รสชาติจะพอดี ใส่น้ำผึ้งประมาณ 1 ขวดนี้นะคะ ประมาณกี่ ml นะ ประมาณ 230 ml ค่ะ ใส่ประมาณโหลขนาดนี้ใส่ประมาณ 200 ถึง 230 200 ml กำลังพอดี 230 250 ไม่เกินนี้นะคะ รสชาติกำลัง พอดีเราซื้อสีขาวด้วยสีเขียวด้วย ใส่ลงไปเลย สมุนไพรแอลกอฮอล์กาประมาณนี้นะคะ ก็ เราหมักจริงๆ มันก็จะเหลือแค่ประมาณได้แค่ 2 ขวดเองค่ะ เพราะว่าสมุนไพรมันจะดูดไปหมดเลยค่ะ จริงๆโหลนี้จะได้ประมาณ 4 ขวด เรียบร้อยแล้วนะคะ สมุนไพรก็ดองประมาณ 30 วันนะคะ 30 วันกำลังพอดีนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปลองทำดูนะคะ บำรุงกำลัง บำรุงภายในสตรี แล้วก็ช่วยให้นอนหลับ ร่างกายแข็งแรงค่ะ ดื่มน้อยเป็นยา ดื่มมากเป็นลำยองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเขียนวันที่ผลิตด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ